สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับจินอีกแล้ว วันนี้ค่ะจะมาแนะนำคอลลาเจนนะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆว่าตอนนี้จินทานตัวไหน นี่ค่ะ ตัวนี้นั่นเอง เขาชื่อว่า DN Rose นะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่เลือกทานตัวนี้นะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์แรกเลยนะคะ ตัวไดคอลลาเจน ซึ่งเป็นคอลลาเจนสายสั้นนะคะ จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลย ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยในกระเพาะอาหารของเรา จะมีประโยชน์มากกว่าคอลลาเจนแบบทั่วไป ซึ่งเขาได้รางวัลด้วยนะคะ ในเรื่องของนวัตกรรมในการดึงสารสกัดต่างๆออกมาเนี่ย ได้รับรางวัลระดับโลกเลย คือแบบโอ้โหมาก แล้วก็ที่สำคัญจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัดสินใจลองครั้งแรกเนี่ย เป็นเพราะว่าไปหาข้อมูลของคอลลาเจนแบรนด์ต่างๆมา แต่ว่าแบรนด์นี้ค่ะ พี่เจ้าของแบรนด์เขาแบบทานเองจริงๆ ก่อนที่จะมาเริ่มขายจากปัญหาที่ว่าเขาตัดมดลูกกับรังไข่ออกไป ทำให้คอลลาเจนแบบไม่มีหายไปฮอร์โมนไม่มีว่างั้นเถอะ แล้วเขาก็ลองคิดค้นดูทานเองแล้วดี แล้วก็ส่งต่อให้แบบคนใกล้ตัวก่อน แล้วทุกคนก็บอกว่ามันดีขึ้น มันไม่ได้มีดีแค่ผิวค่ะทุกคน แต่ว่าช่วยในเรื่องของสุขภาพที่ดีด้วยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆ คนที่บอกว่าเป็นเบาหวานทานได้นะคะ คนทำบายพาสหัวใจทานดีมากจะรู้สึกแบบสดชื่นไม่เหนื่อย หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องแบบข้อเข่าต่างๆก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากตัวไดคอลลาเจนเขายังมีสารสกัดอื่นๆอีกเยอะมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาบอกให้ฟังดีกว่าว่าเขามีของดีอะไรอยู่ในนี้กันบ้างค่ะ
มาพูดถึงสารสกัดตัวอื่นๆกันบ้างนะคะ ตัวแรกเลยค่ะเป็นสารสกัดจากข้าวค่ะ จะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว ป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ และเขายังมีผลโกจิเบอรี่นะคะ จะช่วยบำรุงร่างกายสายตาแล้วก็ภูมิคุ้มกันให้กับเรา และยังมีอะเชโรลาเชอรี่ค่ะ จะช่วยต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันหวัดแล้วก็ภูมิแพ้ได้อีกด้วย และเขายังมีสารสกัดจากผลบิลเบอรี่ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ผิวอ่อนเยาว์ และยังมี rosehip นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ ลดริ้วรอยให้ผิวของเราขาวเปล่งปลั่งเนียนนุ่มชุ่มชื่น และที่สำคัญค่ะ สารสกัดจากส้มแดง ปกป้องผิวของเราจากแสง UV นะคะ ลดผิวหมองคล้ำ ลดการอักเสบของผิวค่ะวิธีทานก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ชงในน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะคะ น้ำประมาณ 150 ml ทุกวันวันละ 1 ซองนั่นเองค่ะ จากนี้ยังมีสารสกัดสำคัญค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์จะช่วยสร้างคอลลาเจนและเซลล์ผิวนะคะ ลดริ้วรอย ผิวเต่งตึง เนียนนุ่มชุ่มชื่นดูอ่อนเยาว์มากๆ และยังมีสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเป็นราชินีแห่งการต้านอนุมูลอิสระเลย รกกุหลาบป่านะคะ จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวยืดหยุ่น มี apple powder ค่ะ จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมีผิวสวยสุขภาพดี อย่าลืมหาซื้อ DN Rose กันนะคะ